ราวหยดฝนหลั่งฟ้ามาหยาดฝัน ดุจน้ำทิพย์จากสวรรค์ชโลมสี น้ำพระทัยพระแม่ฟ้าสู่ธาตรี ชุบชีวีฟื้นแล้งทั่วแหล่งไทย ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า บริษัทอมรวิชั่นบางกอกจำกัด
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
Let's go.
You can catch me in my ride, catch me in my ride. You can catch me in my ride, catch me in my ride.
'Cause I'm a lover, car lover, yes, I'm a lover, car lover.
Yeah, yo, all I need.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะฮะกับรายการ ฅ-คนรักรถครับมาในสัปดาห์นี้นะครับทอมพาคุณผู้ชมลงใต้นะครับมาที่จังหวัดภูเก็ตครับกับการแข่งขันกีฬามอเตอร์สปอร์ตที่ยิ่งใหญ่แห่งปีครับกับ Toyota Motorsport 2012 สนามที่ 3 นะครับซึ่งจัดขึ้นที่สวนสาธารณะสะพานหินจังหวัดภูเก็ตครับต้องบอกว่างานนี้มีการรวมกันของกิจกรรมมากมายนะครับแล้วก็ยิ่งใหญ่มากๆแต่จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวตามทอมไปเลยดีกว่าครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับทอมก็มาอยู่ภายในบริเวณงานแล้วนะครับและที่เห็นอยู่ด้านหลังทอมนี้นะครับก็เป็นบริเวณของ pit นะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นจุดที่นักแข่งแล้วก็ทีมแข่งแต่ละทีมนะครับเตรียมตัวกันอยู่บริเวณนี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายใน pit กันหน่อยดีกว่า ว่านักแข่งเขาเตรียมตัวกันยังไงรวมไปถึงแต่ละทีมมีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนถ้าพร้อมแล้วตามทอมไปเลยครับ
เต็มที่ค่ะ รถพร้อมคนพร้อมทุกอย่างโอเคแล้วก็เหลือแต่ทำการแข่งขันออกสตาร์ทให้ดีที่สุดก็น่าจะโอเค
สนามนี้นอกจากโค้งเยอะติดๆกันแล้วยังมีทางตรงที่ยาวที่สุดด้วย เพราะมันทำความเร็วเยอะแล้วก็เป็นโค้งหักขวา
ครับ
โค้งตรงนี้มันวัดใจมากเลย
ก็สนามนี้ก็คือพร้อมมากทั้งโบนัสแล้วก็ทั้งรถด้วยนะคะแล้วก็สนามนี้เนี่ยมันไม่ยากมากมันจะแบบโค้งไม่เยอะแต่ว่ามันเร็ว ฉะนั้นต้องแบบใจถึงนิดนึงต้องออกจากโค้งเร็วอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีความพร้อมครับทั้งคนทั้งรถครับก็ก่อนที่จะมาแข่งก็ได้ไปทำการซ้อม
สนามนี้ก็ได้เตรียมพร้อมครับก็ได้ไปซ้อมมานะครับก็เตรียมตัวมาดีพอสมควรครับผม
ครับผม
ซ้อมอย่างหนักเลยค่ะสนามนี้แล้วก็เริ่มได้ละรู้สึกว่าเรามั่นใจพอสมควร
ค่ะก็สำหรับนะคะท่านไหนที่สนใจนะคะน้องๆท่านไหนสนใจที่เรียนมหาวิทยาลัยอยู่นะคะก็สามารถนะคะอยากจะมายืมหมายเลขตรงนี้ได้ทุกคนค่ะก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะคะหรือว่าไปสมัครสอบได้ที่ www.toyotaracingschool.com นะคะยังไงก็เข้าไปดูรายละเอียดก่อนกันได้เพราะว่า ค่าใช้จ่ายในการเรียนนะคะถือว่า ถือว่าไม่แพงเลยเมื่อเทียบกับการที่ได้มายืนตรงนี้ก็ถือว่าคุ้มมากๆ อย่างน้อยถ้าเราไม่ได้มาเป็นนักแข่งนะคะ เราก็ยังสามารถเอาทักษะตรงนั้นเนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ เราจะได้ขับรถอย่างปลอดภัยยิ่งขึ้นค่ะ
นะจังเป็นไงบ้างนี่คือจริงๆแล้วปกติเนี่ยนะฮะต้องบอกว่านะจังเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งสาวสวยฝีมือดี แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยล่าสุดไปคว้าแชมป์ที่สนามเซปังมาด้วย
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างกับสนามนั้นครับนะจัง
ก็รู้สึกว่าในปีนี้นะคะ ก็มีประสบการณ์มาจากปีที่แล้วนะคะ ที่ไปแข่งมาค่ะ ก็เลยมีความชำนาญมากขึ้นนะคะ แล้วก็ได้ประสบการณ์นะคะ จากสนามที่แล้วว่าเราผิดพลาดตรงไหนนะคะ ก็มาแก้ในปีนี้นะคะ ก็เลยทำให้คว้าแชมป์มาได้สำเร็จค่ะ ก็ต้องขอบคุณทางโตโยต้านะคะที่ทำให้พวกเรานะคะได้ไปสัมผัสนะคะกับสนาม International ขนาดนั้นนะคะ ถ้าไม่ใช่โตโยต้าก็คงไม่ได้ไปนะคะ เพราะอย่างรายการแข่งอื่นๆนะคะ ก็ไม่มีสนามที่ประเทศมาเลเซียนะคะ ไม่ได้ไปเหยียบในสนามนั้นนะคะ แต่สำหรับโตโยต้านะคะพาเราไปถึงมาเลเซียเลยค่ะ ไปได้เหยียบสนามของ Formula One Super GT นี่เราได้ไปขับมาแล้วค่ะ
หลังจากที่ได้สัมภาษณ์ความพร้อมของนักแข่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรามาชมภาพกิจกรรมต่างๆ ที่ทางโตโยต้าได้ขนขบวนรถแข่งมากมาย ทั้งรุ่นเก่า รุ่นใหม่ มาให้คุณผู้ชมได้ชมกัน เริ่มต้นจากโชว์แรก The Legend Show กับการนำรถแข่งรุ่นเก่า ที่ขับโดยพี่พีททองเจือ และพี่อ่ำอมรินทร์มาซิ่งกับนักแข่งรุ่นใหม่อย่างทีม Toyota Racing Star Team มาต่อกันเลยกับการขับขี่แบบหวาดเสียวโดยนักแข่งรุ่นเก่าในโชว์ Champion Performance Show ที่ทางโตโยต้าได้นำรถรุ่นต่างๆ มาโชว์สมรรถนะขับขี่แบบเร้าใจมาให้คุณผู้ชมได้ชมกัน มามันกันต่อกับที่รวบรวมรถซุปเปอร์คาร์ในรุ่นต่างๆ จากค่ายโตโยต้าที่ขับโดยนักแข่งมืออาชีพภายใต้สังกัดทีม Toyota Team Thailand พร้อมทั้งการเปิดตัวครั้งแรกของ Toyota 86 Supercar ขอบอกเลยนะครับว่ามันและเร็วได้ใจจริงๆ และอีกหนึ่งโชว์ที่เป็นไฮไลท์ก็คือ Toyota 86 Drift Show ที่เป็นรถสปอร์ตรุ่นใหม่ของทาง Toyota ที่มาโชว์สมรรถนะโดยพี่กิกกี้ศักนานาขอบอกเลยนะครับว่าขับ drift ได้แบบมันสุดยอดไปเลยล่ะครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ถึงเวลาแล้วนะฮะกับพิธีเปิดอย่างเป็นทางการครับ กับ Toyota Motorsport 2012 สนามที่ 3 ครับ ที่จัดขึ้นที่สนามสะพานหินนะครับ จังหวัดภูเก็ตครับ
5 4 3 2 1เชิญครับ ปรบมือให้กับโตโยต้ามอเตอร์สปอร์ตสนามที่ 3
อันนี้ถ้าพูดถึงในการแข่งขันที่ภูเก็ตนะครับก่อนอื่นก็คงจะต้องขอขอบคุณนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตพี่น้องประชาชนชาวภูเก็ตแล้วก็หน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องนะครับเราได้รับความร่วมมือนะครับแล้วก็ตอบรับที่ดีจากชาวภูเก็ตนะครับในการจัดกิจกรรมมอเตอร์สปอร์ตของโตโยต้ามานอกจากนั้นนะครับเราก็ยังมีกิจกรรมต่างๆนะครับสนับสนุนนะครับพี่น้องชาวจังหวัดภูเก็ตมาร่วมสนุกสนานกันได้ทั้งครอบครัวเลยนะครับเพราะนั้นก็ขอเชิญชวนนะครับพวกเราทุกคนนะครับ ร่วมชมความสนุกสนานนะครับจาก Toyota Motorsport ทางเราเต็มใจแล้วก็เต็มที่ในการที่จะจัดการแข่งขันให้เร้าใจสนุกสนาน สามารถชมดูได้ทั้งครอบครัวขอเชิญนะครับ
คราวนี้มาถึงเวลาของการแข่งขันในรุ่นแรกกันบ้างดีกว่า กับรุ่นนี้เลยครับ Toyota Vios One Make Race Class 4 ครับ
การแข่งขันในรุ่นแรกก็เริ่มต้นขึ้นแล้วกับ Toyota Vios One Make Race Class 4 ซึ่งในรุ่นนี้ก็มีคุณตะวริศจาก Toyota Racing Star Team และน้องโอมจาก Toyota Racing School ได้ลงทำการแข่งขันด้วย ซึ่งทั้งสองคนก็สามารถโชว์การขับขี่ได้อย่างยอดเยี่ยมไปเลยล่ะครับ มาชมภาพการแข่งขันของน้องสาวกันบ้างกับการแข่งขันในรุ่น Vios One Make Race Lady ครับซึ่งในรุ่นนี้น้องโบนัสหนึ่งในพิธีกรรายการ ฅ-คนรักรถก็สามารถขับแข่งได้อย่างยอดเยี่ยมไม่แพ้ผู้ชายเลยทีเดียว มามันกันต่อกับการแข่งขันในรุ่น Yaris One Make Race Class B ซึ่งในรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่รวบรวมนักแข่งมืออาชีพมาร่วมทำการแข่งขัน ซึ่งในรุ่นนี้น้อง X จาก Toyota Racing School ก็ได้โชว์ฝีไม้ลายมือได้อย่างสุดยอดไม่แพ้นักแข่งมืออาชีพรุ่นพี่เลยทีเดียวล่ะครับ ผู้ชนะในรุ่น Vios One Make Race Class 4 ตกเป็นของนิวัฒน์กลิ่นจำปา ผู้ชนะในรุ่น Vios One Make Race Lady Cup ก็ตกเป็นของที่คำพรเรืองรองรัตนา ผู้ชนะในรุ่น Yaris One Make Race Class B ก็ตกเป็นของสุพงษ์ขำต้นวง
สนามต่อไปครับไปเจอกันได้นะครับผมที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาจังหวัดนครราชสีมาในวันที่ 1 ที่ 2 กันยายนนี้นะครับห้ามพลาดเด็ดขาดครับวันนี้เวลาของรายการของคนรักรถคงจะหมดลงแล้วทอมต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ